สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็มีลายน่ารักน่ารักอีกหนึ่งลายมาแบ่งปัน ขนาดของลายนะคะจะขึ้นอยู่กับไหมที่เราใช้นะคะ เราสามารถที่จะถักเป็นผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ได้ หรือว่าจะถักเป็นสบายนะคะ ถ้าเราจะถักเป็นสบายเนี่ยเราก็ใช้ไหม summer ประมาณเบอร์ 16 หรือเบอร์ 20 นะคะ ถ้าเราจะถักเป็นผ้าคลุมไหล่หรือผ้าพันคอ เราก็เลือกใช้ไหมพรมขนาด 4 พาย 5 พาย หรือ 8 พายก็ได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันเลยเนาะ เราจะมาเริ่มต้นด้วยวิธีถักโซ่นะคะ ถักโซ่นี่ก็แล้วแต่ถนัดนะ ขึ้นต้นด้วยโซ่5อันนี้ครูนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5พัน1ครั้งนะคะ แทงลงมาตรง จุดแรกเนี่ย นะคะ พันขึ้นมา มันก็จะได้ทั้งหมด3ห่วงมองเห็นไหม1 2 3ดึงออกทีละ2นะคะ เราก็จะได้แบบ รูๆแบบนี้ โซ่5 1 2 3 4 5พัน1ครั้ง แทงลงมาตรงกลางนี้เลย ทำพอ1คอ อันนี้เขาเรียกพอ1คอนะคะ ก็จะได้แบบนี้ โซ่5 1 2 3 4 5พัน1ครั้ง แทงลงมาในช่องนี้ ดึงขาให้มันยาวขึ้นมาหน่อยนะคะ ดึงออกทีละ2ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ทำให้ดูอีกหนึ่งครั้ง โซ่5 1 2 3 4 5พัน1ครั้ง แทงมาตรงกลางนี้เลย ดึงขาให้มันยาวหน่อย ดึงออกทีละ2ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ มองเห็นนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด17ช่อง เมื่อเราถักครบ17ห่วงแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวต่อไป โซ่3พอ1คอ ลงช่องแรก เห็นไหมลงช่องแรกนี่ หลังจากนั้นโซ่2แล้วก็พอ1คอลงไปอีก2ครั้ง นับ1นับ2ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ ต่อด้วยโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5เราจะเว้นห่วงตัวนี้นะคะ1ช่อง ให้เราลงพอ1คอ ช่องถัดมานี้ เราจะลงพอ1คอไป4ครั้ง ลงครบ4ครั้งนะคะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นโซ่5 1 2 3 4 5ช่องแรกไม่ลง ลองมาลง x หรือคอทอช่องถัดมา ตามด้วยโซ่5 1 2 3 4 5พัน1ครั้งนะคะ ช่องนี้ไม่ลง เรามาลงช่องถัดมา เราจะลงพอ1คอไป4ครั้ง ตามด้วยโซ่5นะคะ ช่องแรกไม่ลง มาลงช่องที่2ทำ x ลง ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็โซ่5ใช่ไหม แล้วก็ทำพอ1คอ ช่องนี้ไม่ลงนะ ลงช่องถัดมา ทำพอ1คอมา4ครั้ง อันนี้ครูจะนับเป็นแถวที่1นะคะ ถักมาให้สุดแถว เราจะจบแถวด้วยโซ่5พอ1คอลงช่องนี้ไม่ลงใช่ไหม เรามาลงช่องนี้ ซึ่งมันก็พอดีกับที่เราได้ทำห่วงไว้นะคะ อันนี้เราจะลงพอ1คอ2นะ แล้วก็ตามด้วยโซ่2พอ1คอไปอีก2เราจะจบแถวแบบนี้นะคะ สังเกตได้ว่าข้างๆนี้จะเป็นแบบไหน จะเป็นพอ1คอ2แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องจบเหมือนกันนะพอ1คอ2โซ่2ครูลืมอธิบายไปว่าอันนี้เราเริ่มต้นด้วยโซ่3ใช่ไหมโซ่3นี้เราก็นับเป็น1ขา นะคะรวมพอ1คออีก1ก็เป็น2ลักษณะงานของแถวที่1จะเป็นแบบนี้ เราจะมาต่อกันแถวที่2เราจะขึ้นแถวที่2เราก็โซ่3นะคะ1 2 3ทำพอ1คอหรือพัน1ครั้งลงตรงกลางนี้ ลงตรงกลางนี้ เราลง1ครั้ง เพราะครูบอกแล้วว่าโซ่3เนี่ยจะแทน1ขา ตามที่โซ่2ค่ะแล้วก็ลงไปอีก2ครั้ง ตัวนี้จะเป็นขอบนะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นขอบนะคะหลังจากนั้นก็ โซ่5พอ1คอมาลงตรงนี้ แทงลงไปตรงหลักมันเลย1ครั้ง พอ1คอลงหลักที่2อีก1ครั้ง แล้วก็ซ้ำหลักที่2อีก1ครั้ง มันก็จะเป็น3หลักถูกไหมตามด้วยโซ่5ค่ะ พอ1คอหลักถัดมา หลักแรกนะคะลงไปหลัก1ละ เราลงไปซ้ำอีก1หลัก ตามด้วยหลักถัดมา ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นโซ่5ค่ะ เราลง x หรือคอทอลงนี้ โซ่5ตรงนี้เราลงแบบไหนคะ อันนี้เราก็ต้องลง หลักที่1หลักที่2หลักที่2เราจะต้องลงซ้ำ ใช่ไหมคะให้มันได้3ขาตามด้วยโซ่5ต่อมาหลักต่อมา หลักที่1ลงซ้ำ หลักถัดมาอีก1ก็จะเป็น3ถูกไหม ตามด้วยโซ่5ทำ x หรือคอทอลงนี้ เดี๋ยวครูให้ดูลักษณะของงานนะคะ ลักษณะงานของแถวนี้จะเป็นแบบนี้ ถักมานะคะเดี๋ยวเราจบแถวด้วยกัน เราจะมาจบแถวนี้ด้วยกันนะคะด้วยโซ่5พอ1คอลงตรงกลางตรงนี้เลย เราจะทำขอบมันนะคะ ขอบมันทำยังไง ขอบมันก็พอ1คอ2ครั้งใช่ไหมตามด้วยโซ่2นะคะเราก็จะจบแถวแบบนี้ หลังจากนั้นโซ่3ค่ะหันหลังกลับเราจะขึ้นแถวใหม่แล้วนะ ทำขอบมัน ครูไม่บอกแล้วนะว่าทำขอบมันทำแบบไหน เราถักมา3แถวแล้วนะ3แถว4แถวแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะคะ เราทำขอบมัน หลังจากที่เราทำขอบมันแล้วอันนี้เป็นแถวที่3นะ หลังจากที่เราทำขอบมันแล้วเราก็ตามด้วยโซ่5พอ1คอลงไปตรงหลักมัน คราวนี้เราจะลงไป ทุกหลัก มันมี3หลักใช่ไหมเราก็ลงไปทุกหลักมันก็จะได้3หลัก หลังจากนั้นนะคะเห็นไหม นะคะอันนี้เราลงทุกหลักเราจะได้3หลักแล้วนะหลังจากนั้นเราโซ่2พอ1คอลงไปในนี้เลย นับ1ตามด้วยโซ่1ค่ะ ลงไปอีก1นับ2ตามด้วยโซ่1นับ3ตามด้วยโซ่1นับ4ตามด้วยโซ่1นับ5เมื่อครบ5แล้วโซ่2หันกลับมาทำตรงนี้นะคะลงทุกหลัก ลงทุกหลักนะคะ เมื่อครบทุกหลักแล้วตามด้วยโซ่5ทำ x หรือคอทอลงตรงนี้ ตามด้วยโซ่5ต่อไปทำแบบไหน ต่อไปก็ทำแบบนี้ ต่อไปทำแบบนี้นะคะ <laughs> ลองทำดูสิ ลองทำดูเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เดี๋ยวเราจะมาจบแถวกันแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะจบแถวครูจะอธิบายซ้ำนิดนึงว่าตรงนี้นะคะ เราก็จะพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะลงพอ1คอทุกหลัก ซึ่งมันมี3หลัก หลังจากนั้นก็โซ่2ทำพอ1คอนะคะ แล้วตามด้วยโซ่1พอ1คอโซ่1ทำทั้งหมด5ครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็ตรงนี้ก็เป็นโซ่2แล้วก็พอ1คอลงทุกหลัก ตามด้วยโซ่5ทำ x หรือคอทอลงตรงนี้ ตามด้วยโซ่5นะคะ แล้วเราก็ถักวนมา ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาจบแถวด้วยโซ่5ค่ะ แล้วเราก็ทำขอบมัน ทำขอบมัน ลักษณะงานแถวนี้เป็นแถวที่3แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่เราก็ทำขอบมันโดยเราโซ่3ก่อนใช่ไหม1 2 3หันหลังกลับทำพอ1คอลงมา1ครั้ง โซ่2พอ1คอไป2ครั้ง ซึ่งมันเป็นขอบมันเนาะแถวที่เรากำลังถักนี้จะเป็นแถวที่4นะคะ นับยังไงแถวที่4นับนี้1 2 3ต่อไปเป็นแถวที่4หลังจากที่เราขึ้นขอบมาแล้วนะคะ เราก็โซ่5 1 2 3 4 5พอ1คอ ลงหลักนี้หลักแรก แทงลงไปพันขึ้นมา มันจะมี3ห่วงใช่ไหมให้เราดึงออก2ห่วงค้างไว้หลักที่2แทงลงไปพันขึ้นมา ดึงออก2ห่วงค้างไว้ หลักที่3พันลงไป แทงขึ้นมา ดึงออก2ห่วงก่อนนะคะค้างไว้ก่อนนะเมื่อครบ3แล้วจึงดึงรวบ หลังจากนั้นตามด้วยโซ่2นะคะคราวนี้มาดู ให้เราลงระหว่างช่องเห็นไหมให้เราลงระหว่างหลักเนี้ยหลักที่1หลักที่2ซึ่งมีโซ่1เนี่ยนะคะ แทงลงไปพันขึ้นมา ดึงออก2ค้างไว้นับ1ดึงออก2ค้างไว้นับ2 ดึงออก2ค้างไว้ นะคะ เมื่อครบ3ครั้งแล้วจึงรวบ ตามด้วยโซ่1ใช้มือจับช่วยมันอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าหาช่องไม่เจอนะ เหมือนเดิมค่ะพันแทงลงมา ดึงขึ้นมา ดึงออก2ครั้ง นับ1นับ2ครั้ง นับ3ดึงออก2ก่อนอย่าเพิ่งใจร้อน เมื่อครบแล้วจึงรวบ ตามด้วยโซ่1เหมือนเดิมค่ะ ช่องถัดมา นับ1ครั้ง2ครั้ง3ดึงออก2ครั้งไว้ก่อนแล้วค่อยรวบนะ ตามด้วยโซ่1อีกช่องถัดมา1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งไว้ก่อนแล้วค่อยรวบ นะคะ คราวนี้มาดูมันจะต้องได้แค่1 2 3 4ถูกไหม หลังจากนั้นโซ่2หลังจากโซ่2แล้วนะคะ พันแทงมานี่ ทำไม แทงมาหลักแรก ดึงออก2ค้างไว้นะ หลักที่2ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่3ดึงออก2ค้างไว้นะทีนี้ก็ พันแล้วมาลงนี้ข้ามมาลงนี้นะคะ หลักแรก พันดึงออก2ค้างไว้ หลักที่2ค้าง หลักที่3ครูจะให้ใกล้ๆกล้องก็ไม่ถนัด นะคะค้างไว้ จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด6หลักนะตรงนี้ นะคะเมื่อครบ6แล้วจึงรวบ ตามด้วยโซ่1 2ลักษณะของงาน เห็นไหมว่าตรงนี้มันรวบเข้าหากัน หลังจากนั้นโซ่2แล้วนะคะก็พัน1ครั้ง ลงมาหลักนี้ ทำเหมือนเดิมก็คือว่า1ครั้ง2ครั้ง 3 ครั้งแล้วก็รวบตามด้วยโซ่1ช่องถัดมา 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งไว้ก่อนแล้วจึงรวบตามด้วยโซ่1ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้นะ ทำต่อได้ไหม ครูจะอธิบายใหม่นะคะว่า ตอนแรกเลยอันนี้เราขึ้นขอบปกติเนาะแล้วก็โซ่5อันนี้ก็ทำ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งแล้วจึงรวบตามด้วยโซ่2พอมาตรงนี้เราก็ทำ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งตามด้วยโซ่1 1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งตามด้วยโซ่1เราลงระหว่างห่วง ระหว่างหลักสิครูพูดผิดเราลงระหว่างหลักฉะนั้นว่ามันจะต้องได้แค่4นะมันจะได้เม็ดอุ่มๆอย่างเงี้ย4หลังจากนั้นตามด้วยโซ่2แล้วเราก็จะมาทำตัวนี้1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง แล้วก็เลยมานี่เลย1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งมันก็จะได้ทั้งหมด6หลักแล้วจึงรวบ หลังจากนั้นโซ่2นะคะทำวนก็คือว่า1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งโซ่1 1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งโซ่1นะคะแล้วเราก็ ถักวนมาแบบนี้ ไม่เข้าใจย้อนวีโอนะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เราจะมาจบแถวด้วยกันนะคะเราจะจบแถวด้วย โซ่2พอ1คอลงไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งก่อนนะแล้วค่อยรวบ นะคะหลังจากนั้นโซ่5 1 2 3 4 5แล้วเราก็ทำขอบมัน แถวนี้มีใครงงไหม ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ จุดที่สังเกตนะคะ ตรงขอบตรงนี้มันจะเป็น3แล้วรวบใช่ไหมแต่ตรงนี้มันจะต้องเป็น6แล้วรวบ6แล้วรวบใช่ไหม6แล้วรวบข้างๆเนี่ยจะเป็น3แล้วรวบเห็นไหมลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้คือจุดสังเกต เราจะขึ้นแถวใหม่ ขึ้นแถวใหม่ก็เหมือนเดิมคือเราจะต้องทำขอบมันเริ่มต้นด้วยโซ่3ถูกไหม 1 2 3ทำขอบมัน หลังจากนั้นตามด้วยโซ่5ค่ะ คราวนี้เราทำพอ1คอลงตรงนี้ ตรงจุดเนี้ย ตรงจุดนี้เลย เราก็จะได้เป็นหลักแบบนี้ ตามด้วยโซ่5นับไป เห็นไหมลงช่องนี้ ลงช่องนี้ ตามด้วยโซ่3 1 2 3ลงช่องถัดมา ตามด้วยโซ่3ลงช่องถัดมา หลังจากนั้นโซ่5 1 2 3 4 5พอ1คอ ลงตรงเนี้ยตรงจุกมันเนี่ย โซ่5ลงตรงไหนลงตรงนี้ ลงตรงช่องแรกเนี่ยของดอกระหว่างดอกเนี่ย ตามด้วยโซ่3ช่องถัดมา โซ่3ช่องถัดมา หลังจากนั้นโซ่5พอ1คอลงตรง เนี่ยตรงจุดเนี่ย เห็นไหมตรงยอดตรงเนี้ย ลักษณะของงาน นะคะลักษณะของงานแถวนี้จะเป็นแบบนี้ โซ่5พอ1คอลงตรงนี้ โซ่5นะคะพอ1คอลงตรงระหว่างดอกแรกเนี่ย ตามด้วยโซ่3ทำ x หรือคอทอสิลงระหว่างดอก ใหม่ โซ่5พอ1คอลงนี้ โซ่5ทำ x ลงนี้ โซ่3 x ลงโซ่3 x ลงตามด้วยโซ่5พอ1คอ โซ่5นะคะแล้วก็ x ลง โซ่3 x ลงโซ่3 x ลง จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีแค่2ใช่ไหม เห็นชัดไหม นะคะจะมีแค่2เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะถักมานะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยพอ1คอลงตรง จุดนี้นะคะตรงยอดเนี่ย แล้วก็ตามด้วยโซ่5 ทำขอบมัน ขึ้นต้นแถวใหม่ โซ่3หันหลังกลับทำขอบมันค่ะ หลังจากเราถักขอบมันแล้วเราก็จะตามด้วยโซ่5ทำ x ลงตรงนี้ลงตรงไอ้พอ1คอ1หลักเนี้ย ทำ x ลงไปนะคะ ตามด้วยโซ่5แล้วเราก็ทำพอ1คอลงมาไอ้โซ่3เนี่ย1ครั้ง2ครั้ง เมื่อครบ2ครั้งแล้วเราก็ลงช่องถัดมา1ครั้ง2ครั้ง นะคะตามด้วยโซ่5ลง x ลง ตรงพอ1คอตรงนี้เห็นไหมว่าครูลงตรงไหน โซ่5พอ1คอลงไอ้โซ่3เนี่ย ลงไปช่องละ2ครั้ง เมื่อลงไปช่องละ2ครั้งแล้วก็ตามด้วยโซ่5ไม่ทันย้อนวีโอนะคะ โซ่5ลักษณะของงานแถวนี้จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถักมานะเราจะจบแถวด้วยกัน เราก็จะจบแถวด้วยโซ่5แล้วก็ทำขอบมัน นะคะทีนี้มาดูลักษณะของลาย คราวนี้มันจะเป็นลักษณะของการวนลายละ ลายนี้นะคะสำหรับลายนี้จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 ลายนี้จะมีทั้งหมด4แถว นะคะ พอถึงแถวตรงนี้จะเป็นลักษณะของการเริ่มวนแล้ว จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ 4 หลักก็คือตรงนี้ เห็นไหม อันนี้เราเริ่มด้วย 4 หลัก อันนี้เราก็เริ่มด้วย 4 หลัก ต่อไปก็จะเป็นการวนแถวนี้นะคะ จาก 4 ตรงนี้ก็จะเป็น 3 หลักแล้วก็โซ่ 5 นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นวนมาแถวนี้ อันนี้เป็นแถวที่ 1 ว่างั้นเถอะนะคะ แล้วคุณก็วนแถวที่ 2 แถวที่ 3 แถวที่ 4 ลักษณะของลายก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิธีทำลายนี้นะคะ ครูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกลายอะไรอะนะ แต่เห็นมันสวยดีนะคะทีนี้ครูได้อธิบายไปแล้วว่าลักษณะของลายเนี่ย พูดผิดสิ ขนาดของลายนะคะ จะขึ้นอยู่กับไหมที่เราใช้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ